สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องหมอมิณ 3659 Tarot นะคะทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปค่ำคืนของวันที่ศุกร์ตรงกับวันที่ 3 เดือนตุลาคมนะคะ 2568 มา random กันค่ะ หัวข้อนี้เลยเนาะ คนที่เงียบนิ่งไปนะไม่ว่าคุณมีประเด็นอะไรก็ตามนะคะ เขาไม่แคร์คุณจริงไหม เขาไม่สนใจเราจริงไหม นะคะถ้าเขาคิดถึงเขาแคร์ทำไมเขาไม่ทักมา หรือเขาไม่ตอบคุณก็ได้นะคะ เขาคิดอะไรอยู่ค่ะทุกคนอ่ะ random หัวข้อนี้เลยนะคะ ทำจิตใจให้สงบนะคะ แล้วก็นึกถึงเขาคนนั้นเนาะ ก่อนอื่นหมอมิณขอดูพลังงานคืนนี้ของคุณก่อนเลย คุณเป็นอย่างไรคะทุกคนที่ผ่านมาจนถึงคืนนี้เลยเนาะ มาดูกัน <coughs> ใบแรกขึ้นมาเลยค่ะ9เหรียญ บางคนอาจจะบอกหมอว่านะคะ ไม่สนใจไม่แคร์ ก็ไม่ฉันก็ไม่หมายเหมือนกัน <laughs> ใบนี้คือ9เหรียญค่ะทุกคน คุณอยู่แบบโสดสวยหล่อและรวยมาก ความหมายไม่ได้หมายถึงว่าเราต้องโสดก่อนถึงรวยไม่ใช่นะคะ คือมันเป็นคำติดปากนะคะ ที่จริงความหมายมันก็คล้ายๆอย่างนั้นแหละเช่น เราก็อยู่ได้ นะคะ ถ้าคุณไม่แคร์ฉันฉันก็ อยู่ได้อะฉันก็อยู่ดีมาตลอดอะดูแลตัวเองได้ดีด้วย บางท่านถึงขั้นมีเงินมีทองดูแลตัวเองได้ดี นะคะ ใบนี้9เหรียญขึ้นมา บางคนมีเงินก้อนเข้ามาหรือเปล่านะคะ ใบนี้นะ รอขายที่ขายทางอะไรบางสิ่งบางอย่างมีโอกาสนะคะ อันนี้ธาตุดินกันพฤษภมังกร9เหรียญค่ะ ดูดีมากมั่นใจมากๆ รักตัวเองมากอยู่คนเดียวได้ นะคะ แต่แน่นอนล่ะค่ะ ก่อนที่จะอยู่ได้ ทุกคน9ดาบ อันนี้9เหรียญ9ดาบ เราเคยเครียด เคยทุกข์ เคยกังวลมาก่อน หรือกรณีบางท่านแน่นอนล่ะค่ะทุกคน random แปลว่าดวงสุ่มอะเนาะ บางคนสุ่ม กับบางท่านตรงมากบ้าง บางคนตรงน้อย บางคนไม่ตรงเลย หรือไพ่เนี่ยอาจจะหมายถึงแต่ละท่านด้วย ใบนี้ถ้าท่านใดอยู่กลุ่มนี้ แปลว่า ฉันเริ่มรักตัวเองแล้วนะ ฉันเริ่มอยู่ได้ ใครจะมา ใครจะไป ใครไม่ทักมาไม่สนใจ ฉันก็ไม่สนใจ แต่ใบนี้อาจจะมีบางท่านบ้าง ก็เครียดนะ รู้สึกกังวล นะคะ รู้สึกคิดมาก หรือถ้า2ใบรวมกันแปลว่าที่ผ่านมาใบนี้คุณมีความทุกข์แบบนี้ละค่ะ แต่วันเวลานี้เวลาผ่านไปเรื่อยๆ เวลาก็เยียวยาความรู้สึกเราเองละค่ะทุกคนเริ่มอยู่ได้ละ อันนี้ธาตุดินนะคะ การเบิกสมกรอันนี้ธาตุลมตุลกุมเมถุน นะคะ5ถ้วยค่ะธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกเนาะ ดูนะคะอันนี้มีตึก นะคะอันนี้ถ้วยนะคะแน่นอนละความรักความสัมพันธ์นี้ เราคบกับใครเนาะอันนี้ก็มีตึกเหมือนกันละคืออะไรเหรอนะคะตึกคือความหมายคือ เวลาเราคบกับใครเราไม่ได้แค่เล่นๆฉาบฉวยไปวันๆ9มันเกือบเต็ม10แล้วค่ะ2ใบนี้ แสดงว่าความรักไม่ว่าคุณจะอยู่สถานะเช่นคนคุย บางท่านก็เป็นแฟนบางคนอาจจะเป็นครอบครัวอยู่กันมานานคบกันมานาน เราก็อยากมั่นคงอยากพัฒนาความสัมพันธ์เราเคยทุกข์ใจเนาะนะคะ2ใบนี้ แต่ใบนี้เราเริ่มอยู่ได้แล้วนะคะ เราเคยเสียใจเคยทุกข์ใจบางคนยังลืมไม่ได้ นะคะหรือกรณีบางท่านคุณอยู่ได้แต่มีเสน่ห์นะคะใบนี้ อดีตที่ผ่านมาเราเคยเสียใจเคยทุกข์ใจเราเลยรู้สึกว่าเราอยู่กับตัวเองสบายใจ อาจจะมีคนเข้ามามองมาจีบหรือมาเหลมาคุยมาแอลเราก็ได้แต่เรารักที่จะอยู่กับตัวเองหวงความโสดแบบนั้นนะคะไม่ได้รีบร้อนกับความสัมพันธ์ ใบต่อมาค่ะทุกคนสี่ไม้เท้า ธาตุไฟเมษสิงหนูตอนนี้ คุณกำลังมุ่งมั่นตั้งหน้าตั้งตาหาเงินหาทองหรือนะคะโฟกัสเรื่องราวที่คุณจะต้องทำคือดูแลความรู้สึกตัวเองมากกว่า อาจจะเคยทุกข์เคยเศร้านะคะ แต่ตอนนี้ฉันอยู่ได้แล้วอยู่ได้ยังไม่พอเนาะ The Hermit ขึ้นมา ไม่ต่างอะไรกับไพ่ Hierophant แล้วค่ะคืออะไรเหรอ อันนี้คือไพ่หมายถึงไพ่สติปัญญาไพ่พระเหมือนกันค่ะ ท่ามกลางคนนี้เราก็เหน็บหนาวนะที่จริงใบเนี้ย คุณอยู่ได้มาตลอดแหละดูแลตัวเองได้ดี นะคะแต่เราอาจจะมีเหลืออีกหนึ่งเหรียญคือเราอาจจะอยากให้ใครเข้ามาดูแลความรู้สึกเราบ้างไม่ได้แปลว่า support เงินทองก็ได้คือดูแลใจกันนะคะพูดคุยให้เราเข้ามาเติมเต็มแต่ถ้ามีความรักแล้วมันไม่ได้เป็นทำให้เรามีความสุขเติมเต็ม9ดาบมันทำให้เราเครียดเราทุกข์ใจ5ถ้วยเห็นไหมคะณเวลานี้คุณอยู่ได้ไพ่นี้แห่งแสงสติปัญญาค่ะทุกคนตื่นรู้ กำลังปล่อยวางเนาะกำลังเริ่มที่อยากจะ ใช่ก็ใช่มาก็มาไม่มาก็ไม่เป็นไร นะคะใบนี้บางท่านอาจจะชอบสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมด้วยซ้ำ อยู่คนเดียวสบายใจกว่าสองใบนี้นะคะอยู่คนเดียวแล้วมีความสุขด้วยอยู่คนเดียวแล้วงานเข้างานเยอะอยู่คนเดียวแล้ว หมออ่านตามไพ่นะคะก็ขอให้เป็นอย่างนั้นแล้วกันนะคะอยู่คนเดียวแล้วร่ำรวย มั่นคงและโดยเฉพาะถ้าท่านใดที่ไม่ได้ถึงขนาดนั้นก็คือมีความสุขค่ะตัวเองอยู่มีความสุขสำหรับการอยู่กับตัวเองเพราะว่าถ้ามีความรักแล้วมันเห็นไหมคะ5ถ้วยกับ9ดาบนี้ก็ต้องปล่อยไปและปล่อยวาง ใบนี้นะคะ แต่ถ้าบางท่านบอกว่าไม่ถึงกับขนาดสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรม แต่อย่าลืมนะคะ The Hermit ขึ้นมาคือคุณมีหลักปรัชญา มีสติมากขึ้น เรารัก เราก็เคยรักนะคะ แต่เวลามีทุกข์เราก็คือรู้นะคะ ทุกคนว่าเอ้ยที่ผ่านมาเราเต็มที่แล้ว ถ้าเขาไม่รักเราไม่แคร์เรา ก็ต้องปล่อยไป คุณก็คงเริ่มปล่อยวางแบบนั้นละค่ะ มาดูฝั่งเขานะคะ ทุกคนเขาทำอะไรอยู่ จริงหรือเปล่า เขาไม่สนใจไม่แคร์เราจริงไหม เขามีสุขมีทุกข์ประการใด ขอดูพลังงานเขาก่อนเนาะ มาดูเขาเกิดอะไรราศีวันเกิดวันอะไรราศีอะไรนะคะ ตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้างก่อนที่จะอ่านใจเนาะนะคะ ใบแรกค่ะทุกคน6ถ้วย อันนี้ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ คนคนนี้ผูกพันกับคุณอยู่นะ ยังคิดถึงคุณด้วยนะคะ ยังผูกพันยังคงคิดถึง มาดูใบต่อมาลักษณะธาตุน้ำก็คืออาจจะใจหวั่นไหวง่ายด้วยนะคะ มาดูขอขยาย6ถ้วย ทุกคน Emperor ค่ะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษ คนเกิดวันอังคาร บางท่านอาจจะคุยกับคนไกล หรือ Emperor ต่างชาติ หรือคนไทยที่ไปทำงานองค์กรต่างประเทศนะคะ ถ้าถ้วยเนี่ยจะเป็นพวกอาหารการกินเครื่องดื่มนะคะ การโรงแรมการบริการแบบนี้ได้นะคะ Emperor เนี่ยนายตัวเองก็ได้นะคะทำอะไรก็แล้วแต่เขามักประสบความสำเร็จคำว่าความสำเร็จแน่นอนละค่ะบางทีเล็กๆน้อยๆก็สำเร็จได้ หรือบางคนก็คือยิ่งใหญ่เลยนะคะ ทุกคนแล้วเกี่ยวกับแวดวงราชการได้ด้วยนะคะ ถ้าไม่ใช่ก็ต่างชาติเลยใบนี้ หรือนายตัวเองเนี่ยนะคะ ค่อนข้างแน่นอนละค่ะ ปากแข็งทุกคนนะ ปากแข็งแล้วก็แบบอีโก้นี่สูงปี๊ดเลย3ถ้วยค่ะ คนคนนี้หนึ่งนะคะ3ถ้วยธาตุน้ำมา2ใบเลย อาจจะเป็นคนที่รักสนุก มีเพื่อนมีฝูงกินเที่ยวเล่นดื่มสนุกสนาน หรือสภาวะความรักความสัมพันธ์บางท่านเจอ third party ไหมคะคำว่า third party แน่นอนล่ะค่ะ ความรักนี้มันย่อมมีรักเรา 2-3 คนในความสัมพันธ์ เพียงแต่คุณจะถูกดึงเข้าไปไหม หรือเขาดึงใครเข้ามานะคะแล้วหมอขอขยายอีกนะคะ2ใบนี้ ถ้าคุณเป็นคนใหม่แปลว่าเขายังมีคนเก่าของเขาอาจจะวนเวียนเลยเป็น third party ก็ได้3คนนั่นแหละ คือเขาอาจจะมีคนเก่ามาวนมาเวียนก็ได้ค่ะทุกคน ดูใบต่อมาค่ะ3เหรียญ ส่วนกรณีบางท่านถ้าเป็น third party อีกกรณีหนึ่งก็คือคนใกล้ตัวละค่ะ ถ้าคุณเป็นคนที่เขาคบ เป็นแฟนก็ได้เป็นครอบครัว ถ้าเขาดึงใครเข้ามานะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวที่อยู่ในใกล้ตัวเหมือนกัน เพื่อนเพื่อนของเพื่อน คุณดูนะ3ถ้วยเนี่ย อยู่ในกลุ่มเพื่อนนะคะ กลุ่ม3เหรียญ3ถ้วย กลุ่มเพื่อน กลุ่มในสายงาน บริษัทออฟฟิศเดียวกันแบบนะคะติดต่อประสานงาน เอาง่ายๆไม่ใช่นัดเดทออนไลน์นะคะใบต่อมาค่ะ อันนี้ธาตุดินกันย์พฤษภมังกร The Hermit ได้เหมือนคุณเลยค่ะ ตอนนี้น่าจะเก็บอาการ เก็บทรง เก็บความรู้สึกแหละ เก็บตัวนะคะ นะคิดนะคะ The Hermit นะคิดถึงเรื่องเดิมๆเรื่องเก่าๆเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกความรู้สึกก็ได้ Queen of Swords นะคะอาจจะเป็นเรื่องราวที่ คำพูดที่ตัดกันไปด้วย นะตัดจบกันไปหรือนิ่งหรือเฉยแน่นอนละค่ะ ไม่ได้อยู่ๆเราตื่นขึ้นมาดีดนิ้วฉันจะตัดคนที่ฉันคบหรือคนรักเราหรือครอบครัวเรามันคงไม่ใช่อย่างนั้นมันน่าจะมีเรื่องราวเช่นนะคะ เขา อาจจะเป็นคนที่รักสนุกนะใครๆก็คุยอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะคือเจ้าชู้นะคะตั้งแต่เล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะ คุยกับใครพร่ำเพรื่อแบบนั้นนะคะเหมือนอาการจีบแบบนั้นค่ะเลอย่างเงี้ยแหละ หรือทำอะไรลับหลังเราหรือแม้แต่ดึงใครเข้ามาจริงๆเลยในความสัมพันธ์นี้ไม่มีใครอยากตกอยู่ในวงโคจร Third Party แน่นอนค่ะมีคนที่อยากตัดหมอพูดถึงส่วนใหญ่นะอาจจะมีส่วนน้อยอันนี้ ก็แล้วแต่นะคะถ้าคิดว่าอยากจะอยู่วงโคจรนี้มันไม่ได้มีอะไรดีแล้วค่ะหมายถึงถ้าเรารู้ว่าเขามีคนของเขาแล้วนะคะทุกคน เราควรตัดเหมือนใบนี้แหละถูกแล้วล่ะค่ะให้เขาเคลียร์ก่อนแต่ถ้าเขายื้อเขาซื้อว่าจะเคลียร์แบบนั้นแบบนี้มาเป็นปี2ปี3ปีนับจากไพ่เลยนะ แสดงว่าเขาไม่ได้จะเคลียร์ละเขาแค่ซื้อเวลาหรือแม้แต่ดึงใครเข้ามาทุกคน ใบนี้คุณต้องการความชัดเจน นะคะหรือบางครั้งความสัมพันธ์อาจจะเป็นเรื่องมีปัญหาไม่เข้าใจกันก็ได้นะขออีกหนึ่งใบสุดท้ายค่อนข้างมีลักษณะ นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ปากแข็งนะคะ Star ค่ะทุกคน Star ชาวราศีกุม อันนี้ก็ราศีธาตุลมนะลมมีกุมตุลเมถุนเนาะ เขาค่อนข้างโดดเด่นนะหนึ่งนะอาจจะเป็นอาชีพที่อยู่ในแสงสีเสียงหรือในโซเชียลเขามีคนตามเยอะ แต่ถ้า The Hermit นะคะคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ ทำงานเก่งค่ะทุกคนมีตำแหน่งอาวุโสก็ได้ หรือตัวเขาก็ได้นะที่เป็นคน แบบโลกส่วนตัวสูง นะคะณเวลานี้คือเก็บอาการเก็บความรู้สึกนะคะแล้วก็ค่อนข้างปากแข็งด้วยง้อใครไม่เป็น มาอ่านใจดีกว่า นะคะเขาคิดอะไรอะคุณ นะคะ ไม่แคร์ไม่สนใจจริงเหรอนิ่งๆเงียบไปนะคิดอะไรอยู่ เป็นเพราะอะไร และอยากบอกอะไรคุณด้วยนะคะ หัวข้อนี้เนาะ The Sun นะคะคนเกิดวันอาทิตย์ ใบแรกขึ้นมาเลยเขาคิดอะไรเกี่ยวกับตัวคุณคุณทำให้เขามี หนึ่งมีความรู้สึกสดใสมีสีสันมีความสุข ที่จริงเขามองคุณดูดีนะคะเขามองคุณในแง่บวกค่ะ The Sun แสดงว่านะคะคุณน่าจะมีอะไรดีๆหลายสิ่งหลายๆอย่าง หน้าตาดีหรือมีชื่อเสียงหรือประสบความสำเร็จหรืออะไรที่ทำให้เขา มีความสุขและยิ้มได้นะคะมาดูใบต่อมา ทุกคนนะคะ นะคะเขาถ้าคุณเป็นพ่อแง่แม่งอนอันนี้ นะคะหมอมิณหมายถึงกรณีนี้นะถ้าหมายถึงกรณีพ่อแง่แม่งอนเขากำลังคิดว่าคุณก็ดื้อเหมือนกันคุณก็ไม่ยอมเขา นะคะแต่ถ้าคุณไม่เป็นอันนี้นะคะมีแต่เขาเนี่ยที่เอาแต่ใจเขาก็คงรู้ตัวแล้วว่าเขาเป็นคนที่ ไม่ยอมค่ะหนึ่งนะทำไมไม่ทักไม่ทายทั้งที่คิดถึงนะคะไพ่เล่าเรื่องมาหลายๆใบอย่างเงี้ยหลายๆคลิป หนึ่งนะคะอีโก้สูงคนไม่ยอม ชูดาบขึ้นมาเลยไม่ยอม นะคะ ถ้าเป็นตัวเขาเดอะซันด้วยแล้วก็ค่อนข้างหลงตัวเองนะคะ ไม่ได้ยอมรับผิดสองไม้เท้าค่ะทุกคน สองไม้เท้าน่ะบางคนคุยทางออนไลน์หรือทางไกล นะคะหรือต่างชาติก็ได้นะถือลูกโลกในมือและไม้เท้ายังหมายถึงงานก็ได้บางคนอยู่ใกล้กันก็ได้ค่ะแต่มันเหมือนไกลเหลือเกิน นะคะไม่ได้คุยกันมองผ่านก็แค่สบตาหรือตาก็ไม่สบด้วยซ้ำ <laughs> เขารอค่ะรอคุยรอเคลียร์หรือรอคุณทักไปก็ได้ แต่ถ้าคุณบอกทักไปแล้ว เขาไม่อ่านเลยหรืออ่านไม่ตอบนะคะอาจจะดื้ออยู่ไม่ยอมก็ได้ยังไม่ยอม นะคะเด็กดื้อหรือคนที่ดื้อเอาแต่ใจยังไม่ยอม The Temperance ค่ะชาวราศีธนูลัคนาธนูธาตุไฟ นะคะสองไม้เท้าก็ธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนู กรณีบางคนความรักมันต่างกัน บางคนอายุ นะคะแล้วแต่บางคนเป็นบริบทไหนแล้วกันนะคะ อายุบางคนก็คือความเห็นไหมขี่มาคือความห่างไกล มันไกลกัน ไกลกันก็มีปัญหานะคะถ้าคนที่เอาแต่ใจคือคุณต้องอยู่ใกล้ฉัน เอาแล้วงานล่ะถูกไหมถ้าบางคนไกลกันงานเรา นะคะครอบครัวเราครอบครัวหมายถึงคุณพ่อคุณแม่ นะคะจะดึงเราไปอย่างเดียวนะคะคือเห็นขอโทษนะคะเหมือนเห็นแก่ตัวอย่างเงี้ย ต้องนึกถึงเราบ้างนะคะมันต้องหาจุดกึ่งกลางร่วมกันแต่คนเนี้ยเขาเป็นอย่างนั้นน่ะ นะบางคนอาจจะเป็นความห่างไกลหรือทัศนคติอะไรก็ตามที่ไม่เคยตรงกันเลยนะคะทุกคนมันไม่มีอะไรตรงกันไม่มีใครชอบเหมือนกันเราก็ต้องปรับจูน Temperance ยังหมายถึงการปรับด้วยนะการจูนเข้าหากันการ balance ซึ่งกันและกัน นะคะบางคนก็ต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาวัฒนธรรมประเพณีอะไรบางอย่าง นะคะแต่แน่นอนละใบนี้ขึ้นมาเห็นไหมดวงอาทิตย์เนี่ยดวงอาทิตย์ ความหมายคือมันต้องปรับเปลี่ยน balance ละค่ะทุกคนแต่ถ้าคุณเคยยอมเขาจะคิดอีกแบบนึงเลยนะคุณไม่ยอม คุณเปลี่ยนไปที่จริงเราไม่ได้เปลี่ยนหรอกค่ะ เราเหนื่อยที่จะปรับคนเดียวก็ได้ เป็นยังไงบ้างคุณอยู่ในใจเขามาตลอดค่ะ Empress ค่ะทุกคน The Empress ขึ้นมาเลย คนเกิดวันศุกร์ อันนี้เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสแปลว่าอะไร เขารู้นะว่าคุณเป็นคนที่มีแต่ให้คือเอาง่ายๆเลย คุณอยู่ในใจเขามาตลอดแหละค่ะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมาเขาไม่เคยเจอใครที่ ดีที่สุดเท่าคุณ หมายถึงที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้นะคะ แต่อนาคตอาจจะไม่รู้สิเป็นยังไงถูกไหม เจอดีกว่าเราหรืออะไรก็ตามแต่ The Empress มันหมายถึงแบบนั้นจริงๆอะ ตามตำรา The Empress เนี่ยเป็นผู้หญิงที่เพียบพร้อมหลายๆอย่างแล้วกันหมอไม่ได้บอกว่าต้อง perfect นะคะต้องหมายถึงมันค่อนข้างอะไรหลายอย่างที่ดีเช่น แม้แต่ความรักที่เราเป็นให้ค่ะทุกคนให้แบบไม่มีที่สิ้นสุดเรารักใครแบบไม่ได้หวังผลตอบแทน แบบ เหมือนคุณพ่อคุณแม่ที่มีแต่ให้ลูกแบบนั้นนะคะรักมากๆ เอื้อเฟื้อเมตตา นะคะแล้วเขาก็รู้นะว่าคุณแตกต่างเพียบพร้อมหลายๆอย่างเงินทองชื่อเสียงหรืออะไรที่เขาคิดว่าเขาหาใครที่สุดเท่าคุณไม่ได้อีกแล้วตอนนี้ ในเวลานี้ ที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้แบบนั้นนะคะ เนี่ยนะคุณแตกต่างกับคนอื่น นะแต่ตอนนี้คุณไม่ยอมแล้วนะและอีกอย่างหนึ่งถ้าเขาเป็นคุณ ลิ้นพันกันถ้าเขาเป็นคนบล็อกคุณไป บล็อกไปนะคะบล็อกเองเนาะ นะคะจะทักคุณมาก็ เสีย <laughs> ถูกไหมนะคะเสียอะไรก็เสียแบบ ก็ฉันมั่นมากๆอ่ะนะคะถ้าบล็อกไปมาปลดบล็อกแล้วทักหาคุณก่อนมันก็เสียนะคะเสีย นี่แหละนะคะ นะคนที่มีอีโก้สูงกว่านี้นะคะมั่นมากๆหรือความรักนี้ถ้าคุณปิดกั้นมีกำแพงกันไปแล้วเนี่ยเขาก็คงคิดแล้วด้วยลักษณะที่เขาไม่เคยยอมคุณเนี่ยแหละนะคะแต่แน่นอนแหละในใจเขาก็มีแต่คุณ คุณปิดกั้นคุณบล็อกกันไป คุณเป็นคนที่เข้าใจเขาทุกอย่าง เห็นไหมเขาถือดาบแต่เราถือถ้วยถ้วยคืออะไรความรักความอ่อนโยนเหมือน Empress ความเข้าใจ แต่ Empress เนี่ยอาจจะยิ่งใหญ่กว่ารักซื่อสัตย์ให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะทุกคน บางคนก็คือ support การเงินการทองหรือดูแลใส่ใจให้มาตลอดเขารู้อยู่แก่ใจว่าคุณรักเขามาก นะวางตัวดี ถ้าท่านใดเจอสภาวะที่กักความสัมพันธ์คนคนนี้ เห็นไหมอันนี้เหรียญเบ้อเร่อเลยกอดรัดแต่หัวก็ turn ไว้ ที่จริงมันตีความหมายได้ 2-3 อย่างนะคะเช่นเขาหวงแหนคุณหึงหวงนี่แหละหวงอยู่2นะถ้าท่านใดเจอความรักเช่นโอ้โหไม่ได้คุยกับเราคนเดียวเลยคุยหลายคนเราก็ต้องการความชัดเจนเขาไม่อยากปล่อยใครไปเลย แต่แน่นอนละเราไม่ได้อยากเป็นที่หนึ่งเราอยากเป็นหนึ่งเดียวนะคะคำว่าที่หนึ่งมันต้องมี2 3 4นะคะแต่ถ้าหนึ่งเดียวคือหนึ่งเดียวคนเดียวแบบนั้นนะคะทุกคน นะคะแฮงแมน มีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขาอยากแก้ไขถ้าเขาเป็นคนหัวร้อนเอาแต่ใจ เขาก็อยากแก้ไขนะตรงนี้เห็นไหมมันเรืองแสง แปลว่าคิดได้แล้วล่ะแล้วก็อยากเปลี่ยนแปลงเพื่อคุณหรือบางท่านมีปัญหาประเด็นเรื่อง ความรักที่มันมีนะคะอันนี้ก็น่าจะเขา ก็คืออยากเข้าใจอยู่ว่าดึงเราเข้าไปแต่เขายังคาราคาซังกับใคร ที่ยังวนยังเวียนอยู่อย่างนั้นนะคะเขาก็อยากแก้ไข นะคะทุกคนแต่แน่นอนล่ะค่ะถ้ามันนานแล้วความรักนี้เราก็เหนื่อย เพราะว่าลากยาวไป3คนอย่างเงี้ยหรือแม้แต่เขาเนี่ยแหละค่ะเจ้าชู้เองดึงใครเข้ามาเพราะความหวั่นไหวของเขา อยู่ใกล้ใครก็หวั่นไหวนะคะ แน่นอนละเขาก็อยากแก้ไขนะ เขากลัวคุณไม่ไปต่อบางคนเนี่ย มันเป็นเรื่องทัศนคติจริงๆนะคะ เล็กๆน้อยๆห้าไม้เท้าค่ะจุกจิกยุ่มยิ้มมันเป็นปัญหาเรื้อรังที่คุยอะไรไม่เคยเข้าใจกันเลย แต่กรณีบางท่านนะคะถ้า5ดาบเจออัศวินดาบเข้าไปคุณไปคุยเถอะค่ะคนแบบเนี้ย <laughs> คุยกับเขาไม่เข้าใจหรอกค่ะเพราะเขาคิดว่าเขาถูกเสมอ นะคะทุกคน คุณจะอธิบายให้คนที่เขาคิดว่าเขาถูกเสมออย่างเงี้ยคุณคุยไปเถอะค่ะไม่ว่าเราจะมีเหตุผล108ประการเขาก็ไม่สนใจ นะคะเขาไม่เคยคิดว่าเขาถูกนะคะ ขออภัยค่ะเขาไม่เคยคิดว่าเขาผิดนะเขาจะคิดว่าเขา มันใช่มันถูกของเขาอ่ะคุณเหนื่อยแล้วอ่ะหรือบางคนมีคนหมู่มากมาวุ่นวายก็ได้นะคะ มาวุ่นวายเรื่องของพวกเรา The Chariot นะคะทุกคน รถศึกเหนื่อยเหนื่อยในความรักนี้มีบางคนอยากเดินทางมาหาคุณหรือเขานึกถึงการเดินทางอยู่ก็ได้ นะคะใจลึกๆอยากเดินทางมาหาคุณนะหรือความสัมพันธ์นี้นะคะรักก็รักแหละแต่มันเป็นปัญหาเรื้อรังบางคนเรื่องความไกลไหม คิดถึงมากๆอ่ะแต่มันอยู่ไกลเนี่ยแหละค่ะมันทำให้มีอุปสรรคปัญหาแล้วเหนื่อยก็อย่างที่บอกค่ะถ้ารักกันหาจุดกึ่งกลางร่วมกัน นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะทุกคน มันเป็นคำพูดอะไรบางอย่างของเราด้วยที่ตัดไป แต่แน่นอนล่ะค่ะอย่างที่มินเคยบอกหลายๆคลิปว่าเฮ้ยอยู่ๆเราไม่ได้ลุกขึ้นมาตัดคนที่เรารักไปอยู่ๆเรามาดีนะว่าฉันไม่เอาไม่มีค่ะมันต้องมีปัญหา แต่แน่นอนล่ะค่ะเขาไม่ได้นึกถึงปัญหาที่เขาก่อ มานึกแต่เรื่องที่เราตัดอะถ้าเขานึกย้อนไปว่าฉันทำแบบนี้แบบนั้นไม่น่าล่ะ แฟนเราถึงโกรธแฟนเราถึงงอนแฟนเราถึงพูดแบบนี้ถ้าเขาคิดแบบนี้แปลว่าเขาคิดได้ไงแต่ก็น่าจะเริ่มคิดได้แล้วล่ะนะคะเพียงแต่ใครคิดได้มากบ้างบางคนอาจจะยังคิดได้น้อยอยู่เท่านั้นเองนะคะ แล้วเขากลัวด้วยกลัวคุณไม่ ให้โอกาสไม่อภัยหรือกลัวคุณตัดไปหรือคุณนิ่งมากค่ะทุกคนหรือเขาเคยพยายามเราก็ได้นะแต่คุณนิ่งมากเลยใบนี้ นะคะ Emperor นะคะและด้วยตัวของเขาด้วย ตัวเขาเป็นยังไงคะ ค่อนข้างปากแข็งด้วยค่ะตัวเขาด้วย ถ้าคุณไปได้เขาก็อาจจะคิดว่าคุณก็ต้องกลับมาได้เองทั้งที่เขาคิดถึงเราแทบขาดใจทำไมถึงพูดอย่างนั้น Empress กับ Emperor ตีคู่มาเลยค่ะ ราชาคู่กับราชินีไพ่คู่นะหมายถึงเขาคิดว่าคุณน่ะใช่แล้วล่ะแต่ด้วยความเป็น อัศวินดาบกับ Emperor แล้วก็ Queen of Swords ก็ได้คือถ้าคุณไปเองหันหลังไปเอง เขาไม่ได้คิดว่าเขาผิดอะไรนะอันนี้ต้องแยกนะคะ ให้คุณกลับมาเอง ให้คุณ ปลดบล็อกเองให้คุณง้อเขาเองแบบนั้นนะคะ คิดถึงมากแต่ฉันไม่ทำอะไรทั้งสิ้นคุณไปเองกลับมาเองแบบนั้นนะคะได้ด้วย The Moon ค่ะ ราศีมีนคนเกิดวันจันทร์ แน่นอนแหละคนคนนี้เขาไม่ได้คิดอะไรนอก ทั้งอื่นเลยเขาคิดแต่เรื่องคุณเนี่ยแหละวนวนเวียนเวียนรู้แล้วนะว่า ถ้าเขาคิดถึงเราอย่างที่คลิปบอกหลายๆคลิปบางคนไม่ทักมานะคะทำไมหนึ่ง เขาคิดถึงคุณนี่แหละแต่อาจจะเรื่อง ลักษณะที่ง้อไม่เป็นและลักษณะที่แบบ ไม่ยอมแพ้ นะคะ ไม่ยอมง้อ นะคะ เท่านั้นเองนะคะทุกคน แล้วก็ยิ่งสับสนด้วยตอนนี้ทำไมคุณนิ่งไปเฉยไปคุณแตกต่างกับคนอื่นนะ หรือเขากำลังคิดว่าเราเปลี่ยนไปถ้าเราเคยยอมเขามาตลอดได้ด้วย The World ค่ะ คนเกิดวันเสาร์ นะคะใบนี้คนเกิดวันเสาร์ ความรักนี้มันก็สิ้นสุดเหมือนกัน เขาคิดถึงคุณมากนะ สิ้นสุดแล้วก็คือคุณนั่นแหละ ที่เขาคิดว่ามันใช่ที่สุดแล้วเนี่ยไพ่ตีคู่มาอย่างที่ให้คุณดูนะเห็นไหม เข้าใจเขาได้มากที่สุด นะคะ เนี่ยไพ่พวกเนี้ย The Sun เนี่ย นะคะตีคู่มาหลายๆใบนะสิ้นสุดของทุกสิ่งทุกอย่างก็คือคุณนั่นแหละค่ะ คือใช่ที่สุดแล้ว นะคะเขาก็รู้นะว่าคุณแบกอะไรหลายอย่าง ถ้าบางคนก็คือคนคุยก็คือคุณนั่นแหละเหนื่อยอยู่คนเดียว แบก แต่ถ้าคุณเป็นแฟนเป็นครอบครัวแสดงว่าคุณก็คือ รักษาสถานภาพไว้ก็คือ balance ชีวิตทุกอย่างคืออยากมีเขาละค่ะ ไปให้ถึงฝั่งก็คือแบกอยู่คนเดียว ที่จริงคุณก็ผูกพันกับเขาเขาก็ผูกพันกับคุณนะ นะคะหนึ่งถ้วยใจลึกๆแล้วอ่ะเขาอยากได้โอกาสจากคุณ อยากได้โอกาสจากคุณ แต่ว่าและอีกอย่างหนึ่งอาจจะทำคุณไม่เยอะด้วย10ดาบ ทำคุณเจ็บไว้มากอ่ะไม่กล้าสู้หน้า แล้วก็ลักษณะที่มั่นมากๆด้วย เลยกลายเป็น นะคะ อยากจะ take action นะ อันนี้9เหรียญฝั่งคุณขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วก็ในใจของเขาก็ขึ้นแปลว่า คนคนนี้ไม่ได้ไปไหนแล้วคะทุกคน เฝ้ามองสืบส่องคนอยู่ห่างๆ ถ้าบางท่านบอกส่องทางไหนอะบล็อกไปหมดแล้ว ไอ้ทำไอดีมาใหม่ก็ได้ คืออย่างนี้ค่ะ ถ้าความสัมพันธ์นี้มันมีประเด็นแล้วนิ่งไป ไม่ได้แปลว่าเขาหันหลังไปแล้วเขาไม่อยากรู้นะคะคำว่าสืบส่องนี้คือ อยากรู้อยากเห็นมา search เจอคุณหรือเปล่าไม่รู้ หรือที่ทำงานที่ไหนก็อาจจะ survey ไปแถวนั้นก็ได้ ส่องทางเพื่อนนะคะ หรือ ถ้าเขารู้จักใครที่คุณเคยรู้จักเขาอาจจะไปสืบส่องหรือถามข่าวคุณทางนั้นก็ได้ คือยังอยากรู้อยากเห็น แต่ว่ามาส่องคุณเอ้ยทำไมคุณมีความสุขจังคุณเริ่มอยู่ได้ นะคะเขารู้ไหมเราเคยเศร้ามาก่อน เขาอยากง้อคุณใจจะขาดค่ะทุกคน ไม่รู้จะตั้งชื่อยังไงละ นะคะมาฟังอ่านไพ่แล้วกัน อัศวินถ้วยเขาก็อยากง้อคุณใจจะขาดแล้ว เผลอๆกลัวด้วยซ้ำกลัวเพราะคุณเป็น The Sun The Empress กลัวว่าคุณไปคุยกับคนใหม่หรือเปล่า หรือที่ผ่านมาเขาอาจจะยังมองหาโอกาสตัวเองไปเรื่อยๆ อย่าลืมนะคะทุกคน ไม่ว่าเขาเจอเหมือนเรานะคะ อันนี้แค่สมมตินะคะ The Empress ส่วนใหญ่มันเป็นอย่างนั้นว่า เราดีที่สุดแล้ว แต่คนที่ ไม่เคยคิดว่ามันพอ ก็มักจะคิดว่าข้างหน้ามันดีกว่านี้อีกไหม ดีไหมได้ดีแล้วก็ยังคิดว่าดีกว่านี้อีกไหม เราถมไม่เต็มก็มี ไม่ใช่เราให้ไม่พอ หรือเราดีไม่พอนะคะ 7เหรียญค่ะทุกคน สิ่งที่คุณทุ่มเทเขาก็ประจักษ์แก่ใจเขาแล้วล่ะ ตอนนี้ก็รอคุณคิดเกี่ยวกับคุณอย่างหนักเลย ไม่ได้ไปไหนหรอกค่ะ คุณคิดแต่เรื่องคุณ สองดาบสับสนโลเลไม่แน่ใจ คุณต้องการเขาไหม ทำไมคุณเงียบ คุณไม่ตื้อไม่ง้อ หรืออะไรบางอย่างก็ได้นะ ถ้าคุณบอกว่าทักไปแล้วอย่างเงี้ย ทำไม อ่านแล้วไม่ตอบหรือไม่ตอบ ดื้ออยู่ค่ะ เอาแต่ใจ ทั้งที่ใจก็เจ็บปวดและเสียใจนะอยากทักคุณมาแทบขาดใจเลย นะคะ หรือกรณีบางคนนะคะแม่หมอบอกนิดนึง ถ้าคุณไปเจอคนที่เขามีแฟนแล้วอย่างเงี้ย นะคะ แน่นอนละค่ะ เรารักตัวเองดีกว่าค่ะทุกคน นะคะยิ่งรู้ว่าเขามี ยังยิ่งเข้าไปอย่างเงี้ยมันผิดศีลธรรมเนาะแต่ถ้าเราอ้าวคุยอยู่ดีๆเพิ่งรู้เราพยายามถอยถึงแม้เขาจะคิดถึงเราแค่ไหน นะคะอยากเข้ามาแต่ว่าแน่นอนละค่ะมันมีคนที่จับตามองเขาอยู่อันนี้หมอมินว่าเรารักตัวเองดีกว่าค่ะปล่อยเขาไป นะคะเพราะว่าเขาเป็น9เหรียญ นะคะแต่เขาทำผิดกับคุณไม่ได้ชัดเจนนะคุณนั่นแหละคนที่อยากง้อคุณใจจะขาดเดทนะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะ พ่อไม้แม่ไม้ก็ได้นะอยากง้อคุณน่ะบางคนจบไปแล้วบางคนอายุต่างวัยนะคะทุกคน เขายังคิดถึงคุณไม่ได้ไปไหนเลยนะยังพันธนาการนะคุณอ่ะมาอยากบอกอะไรคุณละคืนนี้นะคะ บางคนก็ลุ่มหลง กับบางสิ่งบางอย่างนะคะเราไปไม่ได้ดี จะกลับเข้ามาก็กลัวคุณแบบ ไม่เอาไม่เอาหมายถึงตัดไป นะคะไม่ให้โอกาสไม่ให้อภัย นะคะคุณใจแข็งมากเขาส่องคุณนะเห็นไหมสืบส่องคุณยังอยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณอยู่อยากส่งข่าวถึงคุณด้วยนะคุณ ไม่รู้คุณไปขอพรอะไรไว้ไหมที่ผ่านมา10เหรียญคุณคือความรัก มันผูกพันนะคะทุกคนมันมากกว่า2ถ้วย10เหรียญคือมันเต็มหมดแล้วในใจของเขาความอบอุ่นความเติมเต็ม นะคะบางคนอาจจะทำผิดพลาด พออยากกลับมาก็คิดอะไรหลายๆอย่างนะคะโอ้ทำคุณไว้เจ็บแสบอย่างนั้นนะคะควีนถือไม้เท้า นะคะเด็กถือถ้วย บางคนคุยกับคนใส่แว่นตาอยากเดินทางมาหาคุณ นะคะ ให้ตีคู่มา2ใบเลยค่ะ2ดาบสับสนไม่แน่ใจ เขารักคุณนะไพ่ตีคู่มาตลอดเลยมันเหมือนขาดอะไรบางอย่างไป นะคะ รอโอกาสรอจังหวะบางคนไปขอพรอะไรไว้ด้วยหรือเขาก็ได้นะคะ เขาคิดว่าคุณเป็นคนที่ดีที่สุดแหละที่เขาเคยเจอ เนี่ยแหละค่ะเหตุผลคือเขากลัว คุณไม่เอาพอไม่เอาตัดรอนเข้าไปก็จะเสียหน้า นะ <laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอาจจะ ด้วยความที่มีอีโก้ปากแข็งของเขาด้วยแล้วไม่เคยยอมด้วย นะคะ พวกนี้หรือบางท่านทักมาแล้วก็ได้ แต่คุณนิ่งคุณเฉยก็ได้นะคะทุกคน ขอบคุณมากมายสำหรับการติดตามและรับชมคลิป Random ของหมอมินนะคะมีแต่สิ่งดีๆนะคะสวัสดีค่ะ